Hi guys, morning everyone. สบายดีตอนเช้าเด้อ อีหยังสิเกิดขึ้นเมื่อสามสาวมาเจอกันมื้อนี้ อากาศเย็น ตอนนี้อยู่ออสเตรเลียประมาณแปดโมง มาเฮือนพี่สาว
รู้ของมันเหรอ
เอ่อ โทรหาเขาเมื่อกี้นี่
ไปย่างกับแม่ลูก
กำลังท่าเอื้อยแฮตตี้คนสวย มื้อนี้สามสาวสิออกไปย่างจ็อกกิ้งกันหน่อยหนึ่ง
ว่าสิบ่ลืมว่าสิได้ไปย่างนำพวกเจ้าก็เลยกินน้ำทั้งสองกระตุก
อิหยังสิเกิดขึ้นน้อมื้อนี้น้อสามสาวมาพบเจอกัน
คนงามแม่ก็
ค่อยย่างซ่าพวกเจ้าแล้ว
หนีไม่พ้นหรอกหนีไม่พ้นหรอกนี่ เห็นหมดนี่เห็นบ่
จะมาย่างพร้อมไทยพร้อมสิบโมงกูสิแล้วบ่เนี่ย
เอาก็ไปละแม่ค่อยสิค่อยย่างไปดอกค่อยแล่นนำพวก
เจ้าสิฟ้าวไปไสแข่งมาราธอนหวะ
ไปทางไหนแล้วนี่
พุ่นย่างออกไปในเมืองพุ่น
ไปใส่ก็ไป
เห็นใจคนแก่แหน่คนแก่ย่างบ่ทัน
ไปใส่ก็ไป
คนแก่ย่างบ่ทันเฮาได้
ย่างรถย่างไวๆรถพวกเจ้าค่อยสิไปดอกต้องท่าค่อย
เอาเฮาขายาวเฮาย่างไว้เด้
ค่อยบ่หลงทางแล้วก็แล้วกัน
มาขึ้นผีแม่มันหาขี่มอไซค์ไปไฟใหม่อยู่ทางไหนเที่ยงคืนแล้วมาแบ่นไปแบ่นมาอยู่แถวนี้
เสื้อเฮตตี้คือสิอุ่นเนาะ
นอกกันฝนลุก
ก็จะลืมเปลี่ยนเสื้อตัวนั้น
พวกเจ้ากำลังสิไปไสฮะ
ออกกำลังกายเลย
อากาศเย็นๆยามเช้าคนเบิ่งคลิปข้อยก็ว่าโอ้ช่องสาวนี่มีแต่ย่างกับโควิด สิบเก้า ต้องเอาเหือจักหน่อยหนึ่งอย่าเป็นง่อยเด้
ถอดแว่นตากันอ่าก็ถอดมองไม่เห็นถอดก็มองไม่เห็นยังไงล่มปังงานปังงานไปซื้อใหม่บอกนะคะเขาจะไปซื้อใหม่อันนี้เป็นแว่นตาสายตาแล้วว่าเจ็บปากกันแดดตอนไม่กันให้โตเดียวแล้วคือ
มาเลยเราไปหาซื้อกัน
ยามคืนจะสร้างซักอันขับรถมาผ่านอันนี้สว่างสว่างแค่มันเปิดไฟสว่างเมย์แค่ตกใจวาบเลย
เป็นซินนี่วะตัวนี้วะ
อืมอืม
เซมาโล
เปิดไฟสว่างอ้อมเลยเลย
เอาย่านคนกลัวคนจะย่านไป
พี่ไปสิกล้าญาติก็ไปในนั้นชัวบ่เปิดเลย
ห้างขายเครื่องดื่มเป็นร้านขาย
แต่ขานี่
หญิงใหญ่พูดอะไรไม่ได้ยิน
แต่รู้สึกยังเป็นหนักๆขา
ต้องกดสองทีละ มื้อนี้พากันมาย่างอีกแล้ว วอร์มอัพร่างกาย เอ้ยแฮตตี้คนสวยไปด้วยเด้อเด้อ
มีทุกคลิปใช่ไหม
มีทุกคลิป เป็นจั่งใดเอ้ยแฮตตี้ ย่างมารู้สึกว่าจั่งใด
รู้สึกว่าร่างกายสมบูรณ์ขึ้นแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย
น้ำหนักลงไหม
น้ำหนักก็ลง ร่างกายก็ firm แข็งแรง
อันนี้พากันย่างก็มาทางในเมือง พากันกำลังคุยเรื่องความสวยความงามอยู่
เล่นเอา
พวกเจ้า
คุยนะ
<laughs>
แล่นเอา
หญิงแม่
เราเข้าเล่นได้
แล่นซ่าๆเอา
คุณแม่
ต้องแล่นไว ออกเอ็กซ์ไซส์นะ
แล่นบ่ได้แล้วหัวเข่าเบิด
แล่นนี้ท้องลงไวก่อนนี่ให้ตี
ฮะ
ลงไวก่อนพอแล่นแล่นซ่าๆน้ำหลังบ้าน
สาวนครพนมเด้อนี่เด้อ บ่แม่นธรรมดานี่นะ
มาไกลจริง
สาวนครพนม มาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก รู้สึกอวบอ้วนขึ้น เพราะสามีเขาเลี้ยงดี สิไปทางไหน
เดี๋ยวไม่ได้
เขาเจ้ากิฟเว่ให้เรา
ทำไมเขาจะไปตรง
เราไปทาง
สบาย ลงไปภาคมันตัวนี้
โอ้มีเป็ดอีก
พูดแล้วก็อ้อมไปเฮียนเฮาเลยปะเนี่ย
นกเป็ดน้ำก็มี เอ้ย
ถ่ายไม่ถ่ายรูป ไปบ่อนตึกเป็ดที่นะ นั่นไปนำ แล้วก็ทิ่มไปอย่างกบมา
ย่างไวๆแม่
เจอละน้อย
เร็ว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 
ไปเลย แม่ไม่หลงดอกเขต Wangaratta เนี่ย
ว่ะ
ลงโง่ไปโง่มาก็จับจุดได้ก็เจ้านะ
เป็นหนักหัวเข่าข้างจะมันเป็นอย่างที่ได้ไปหาหมออยู่นะ คือในบ้ามันอยู่ปุดปุดปุด
ก็นั่นแหละย่างไวมัน
เขาต้องมาฟังนี่
นั่นแหละต้องซ่าๆกัน
ไม่เวลาเวลาข้างยาข้างยาฟังนี่คุณคุณสวนมากเอาไปฟังคุณ
เล่นเนาะเล่น
หนาวแต่ตอนเช้าสิแล้ว ก็จะเรื่องไม่หูเลย
Morning.
ไปผู้เดียว
นี่สามสาวสามสไตล์ โคตรบอก คุณหญิงแม่กำลังย่างไปจ็อกกิ้ง
ไปไกลแล้วก่อนไปไกล แซงเลยแซงเลย ยังบ่เคยเชื่อว่าเขาร้านให้ได้ไปแบบผักเกิดเป็น